โหนกแก้มยุบจากอุบัติเหตุแก้ไขได้หรือไม่คลิปนี้มีคำตอบครับสวัสดีครับผมหมอโฮปนายแพทย์อธิคมถนัดพจนามาศศัลยแพทย์ตกแต่งกับ Channel Dr. Hope Plastic Surgery กับความรู้และความจริงในเรื่องศัลยกรรมตกแต่งครับ มีหลายคนครับถามผมมาเกี่ยวกับเรื่องโหนกแก้มยุบจากอุบัติเหตุว่าสามารถแก้ไขได้หรือไม่เนื่องจากว่ามันมีปัญหาหลายๆอย่างตามมาการเกิดอุบัติเหตุที่มีการกระทบกระแทกบริเวณใบหน้ามักจะทำให้เกิดโหนกแก้มหักได้ค่อนข้างบ่อยครับเนื่องจากว่ากระดูกโหนกแก้มเป็นส่วนที่นูนออกมาทำให้มีโอกาสที่จะถูกกระแทกบริเวณนี้ค่อนข้างสูงกระดูกโหนกแก้มนี้เราเรียกว่ากระดูกไซโกมาซึ่งก็คือกระดูกชิ้นสีชมพูในรูปครับซึ่งกระดูกนี้เป็นส่วนประกอบของเบ้าตาทางด้านข้างและด้านล่างแล้วก็ยังเป็นส่วนประกอบของโพรงไซนัสที่แก้มซึ่งเมื่อแตกหักมักจะส่งผลกระทบต่อการทำงานของอวัยวะข้างเคียงได้เช่นมองเห็นภาพซ้อนกรอกตาไปมาได้ลดลงทำให้จำกัดการมองเห็นลูกตาเคลื่อนที่ไปจากตำแหน่งเดิมไปกดเบียดกรามล่างทำให้อ้าปากได้ไม่เต็มที่มีหางตาตกและใบหน้ายุบครับการแก้ไขกระดูกโหนกแก้มหรือว่ากระดูกไซโกมาหักยุบควรรีบทำหลังจากเกิดอุบัติเหตุเพราะว่าถ้าปล่อยทิ้งไว้กระดูกที่ยุบตัวก็จะเกิดการสมานตัวในตำแหน่งที่ผิดไปทำให้แก้ไขได้ยากครับซึ่งระยะเวลาก็ไม่ควรเกิน3สัปดาห์หลังจากเกิดอุบัติเหตุแต่ว่าก็มีศัลยแพทย์หลายท่านรวมถึงตัวผมเองด้วยนะครับมักจะไม่รีบผ่าตัดหลังอุบัติเหตุในทันทีเนื่องจากว่าใบหน้ายังบวมมากอยู่ทำให้การผ่าตัดทำได้ลำบาก โดยมักจะรอให้ยุบบวมลงบ้างก็เป็นเวลาประมาณ1สัปดาห์หลังจากอุบัติเหตุครับแต่ก็มีคนไข้บางส่วนที่ไม่ได้รับการผ่าตัดกระดูกโหนกแก้มในระยะเวลาที่เหมาะสมแล้วก็เกิดปัญหาตามมาสาเหตุที่ไม่ได้รับการผ่าตัดในระยะเวลาที่เหมาะสมมักไม่ได้เกิดจากการละเลยของแพทย์นะครับแต่ส่วนใหญ่มักเกิดจากความไม่พร้อมทางด้านร่างกายของคนไข้เนื่องจากว่าอุบัติเหตุที่มีการกระทบกระเทือนที่ใบหน้ามักจะมีการกระทบกระเทือนที่สมองร่วมด้วย หรือในบางคนก็มีการบาดเจ็บในส่วนอื่นๆของร่างกายด้วย ทำให้สภาพร่างกายไม่เหมาะสมและมีความเสี่ยงในการดมยาสลบเพื่อผ่าตัดครับการที่โหนกแก้มยุบแล้วไม่สามารถผ่าตัดแก้ไขในระยะเวลาที่เหมาะสมได้การแก้ไขในภายหลังก็จะยากขึ้นครับโดยวิธีการแก้ไขสามารถทำได้หลายแนวทางครับแนวทางที่1ก็คือการทำให้กระดูกที่ยุบตัวลงไปกลับมาอยู่ในตำแหน่งเดิมโดยจะต้องทำให้กระดูกส่วนนั้นหักอีกครั้งแล้วก็จัดตำแหน่งใหม่ให้เข้าที่แล้วยึดกระดูกเอาไว้ด้วยอุปกรณ์ก็คือเพลทและสกรูอาจจะต้องมีการสร้างกระดูกเบ้าตาขึ้นใหม่จากแผ่นไทเทเนียมหรือกระดูกซี่โครงซึ่งเป็นการผ่าตัดที่ใหญ่และก็ยากมากครับแต่ก็เป็นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุครับแนวทางที่2ก็คือการใช้วัสดุเสริมเข้าไปครับเช่นไทเทเนียมซิลิโคนอะคริลิกเสริมเข้าไปบนกระดูกที่ยุบตัวลงไปโดยจะต้องใช้การทำ CT สแกนแล้วก็สร้างวัสดุสำหรับเสริมขึ้นมา ซึ่งวิธีนี้ก็เป็นการผ่าตัดที่ใหญ่เช่นกันครับ แนวทางที่ 3 ก็คือการทำให้เนื้อเยื่ออ่อนหนาตัวขึ้น ทดแทนกระดูกส่วนที่ยุบตัวลงไป โดยสามารถใช้ได้ทั้งฟิลเลอร์ฉีดเข้าไปทดแทนส่วนที่ยุบตัว ข้อดีก็คือมันกะปริมาณได้ง่าย แต่ว่าผลมันก็ไม่ถาวรครับ หรือว่าจะใช้การฉีดไขมันตัวเองเข้าไป แต่ก็มักมีปัญหาเรื่องของการสลายตัวของไขมัน แต่ว่าส่วนที่ไม่สลายตัวก็จะอยู่อย่างถาวรนะครับทำให้อาจจะต้องมาฉีดซ้ำหลาย ๆ ครั้งจนกว่าจะพอใจ แต่ว่าแนวทางนี้มันจะไม่สามารถแก้ไขภายในเบ้าตาได้ แล้วก็เนื้อเยื่อที่หนาตัวขึ้นจากการฉีด ไม่ว่าจะฟิลเลอร์หรือว่าไขมันเข้าไปเนี่ยมันมีการหย่อนคล้อยได้ง่ายกว่าอีกข้างที่เนื้อเยื่ออ่อนบางกว่าครับ การแก้ไขใบหน้าที่ผิดรูปไปจากอุบัติเหตุรวมถึงการแก้ไขกระดูกโครงหน้าเป็นงานที่ค่อนข้างซับซ้อน และวิธีการแก้ไขในคนไข้แต่ละคนก็จะมีวิธีที่เหมาะสมแตกต่างกันไปครับ สุดท้ายนี้อยากจะแนะนำทุกคนว่าอย่าลืมศึกษาหาความรู้ก่อนทำศัลยกรรมทุกชนิด ซึ่งวิธีที่ดีที่สุดก็คือการปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ จะได้ปลอดภัยและได้ผลที่ดีที่สุดในการทำศัลยกรรมครับ ถ้าสนใจสาระความรู้เกี่ยวกับการทำศัลยกรรมตกแต่ง อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปความรู้ดีๆจากหมอโฮปครับ ฝากติดตามเพจ Dr. Hope Plastic Surgery และ Website drhopeplasticsurgery.com ด้วยนะครับ ถ้ามีอะไรถามมาในคอมเมนต์ได้นะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ